ชีวิตผููขาให้นำมาแต่สิ่งดีก้มลงกราบเอาบารมีลงปู่มาหาสินลาตั้งนโมขึ้นมาอุนาโมบิมุตตานังนาโมบิมุติยาย่อคาถาลงปู่ึ้นภาวนาพริกชะตาให้ลูกที ทั้งประมูจะสซเปิดโลกเปิดตาราหูผู้ปิดอยู่ให้เห็นแจ้งให้แสงทำพระอุปคุตนำส่องอย่าได้เศร้ามองหงื่อทุกภัยบ่ยานาวะวชิระโสพลนายานบ่งบังเงิงลูก